เทศบาลนครแม่สอดจัดการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับ เครื่องราชอิสริยาภรณ์สำหรับผู้บริหารท้องถิ่นและสมาชิกสภาท้องถิ่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
ที่ห้องศูนย์พัฒนาส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุชั้น สาม สำนักงานเทศบาลนครแม่สอด ว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละครนายกเทศมนตรีนครแม่สอด เป็นประธานเปิดการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับเครื่องราชอิสริยาภรณ์สำหรับผู้บริหารท้องถิ่นและสมาชิกสภาท้องถิ่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนางสาวสัตพรประเทืองเกียรติรักษาการ ผู้อำนวยการกองการเจ้าหน้าที่เทศบาล เป็นผู้กล่าวรายงาน และมีรองนายกเทศมนตรี ประธานสภาเทศบาล ที่ปรึกษานายก สมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอด รักษาการปลัดเทศบาล หัวหน้าสำนักปลัด เข้าร่วมเป็นเกียรติในครั้งนี้ ตามที่ได้มีการประกาศใช้พระราชกฤษฎีกาว่าด้วย การขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่สรรเสริญยิ่ง ดิเรกคุณาภรณ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่สรรเสริญยิ่งดิเรกคุณาภรณ์ ให้แก่ กระทำความดีความชอบอันเป็นประโยชน์ต่อประเทศศาสนาและประชาชนเป็นต้นมา เทศบาลนครแม่สอดได้เสนอขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่สรรเสริญยิ่งดิเรกคุณาภรณ์ ให้แก่ผู้กระทำความดีความชอบอันเป็นประโยชน์ต่อประเทศศาสนาและประชาชนทุกปี และได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่สรรเสริญยิ่งดิเรกคุณากรตามที่เทศบาลนครแม่สอดเสนอนั้น ดังนั้นเทศบาลนครแม่สอดจึงได้จัดทำโครงการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับเครื่องราชอิสริยาภรณ์สำหรับผู้บริหารท้องถิ่นและสมาชิกสภาท้องถิ่นประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมได้ทราบหลักเกณฑ์คุณสมบัติของคณะผู้บริหารและสมาชิกสภาเทศบาลในสังกัดเทศบาลนครแม่สอดที่สมควรเสนอขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์และเหรียญจักรพรรดิมาลาโดยให้พิจารณาด้วยความรอบคอบว่าด้วยบุคคลนั้นมีความประพฤติดีมีความอุตสาหะซื่อสัตย์สุจริตเอาใจใส่ต่อหน้าที่อย่างดียิ่งและเพื่อเป็นเกียรติประวัติแก่บุคคลผู้ทำคุณประโยชน์ดังกล่าวและวงตระกูลสืบไป